นี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าท่าปลาหมึกใช่ไหมพี่ เพราะว่าตรงนั้นเป็นท่าเรือ
ดูใส่พริก
ดูดไหมดูดไหมดูดไหม
ไม่ไม่ดูดนี่ไงยังสดๆอยู่เลย
หนวดดูดดูดติดมือนึบเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ๋อดูสี่ร้อยห้าสิบครับโอ้ถูกสุดแล้วร้านนี้นั่นไงเบลเลอร์เลยโอ้โห ราคาพอๆกับจันทบุรีเลยนะ ใช่ท่าปลาหมึกจริงหรือเปล่านะครับดูเรือเอาครับ เพื่อนๆดูฝนนะครับ ทุกอย่างราคาตามนี้ทำให้ฟรีทุกอย่างว่ามาเลยอยากกินอะไร
อ๋อ
หอยหวาน
แดงๆไปเลย ใช่ โลร้อยหกสิบ
โอ้ใหญ่นั่นใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยครับ
แล้วก็มีซาชิมิอ่ะ เนี่ยเขาจะทำให้ แล้วแต่เราจะเลือกเลย เอา
ตัวละร้อยห้าสิบอือหือหอยนางรมมีทุกร้านนะครับห้าสิบกับร้อยหนึ่ง
ตัวละ อันนี้ก็หมึกหอม สามร้อยห้าสิบ
อืมหมึกหอมอุดหนุนร้านพี่เขาหน่อยนะครับ
อืม
เอาไปกินที่หน้ารีสอร์ทตัวนี้
ทำด้วยเท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบรวมทำนะครับไม่มีคลิปไหนที่ทุ่มเทให้เพื่อนๆขนาดนี้เลย
โอเค
<laughs> พอๆกันหมดแล้วต้นไม้หักครับพี่น้อง โอ้ย โดนอะไรใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยถ้ารถเราจอดตรงนั้นก็เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยเนี่ยรถผมจอดตรงนี้ครับเนี่ย
สวยเลย
โอ้สาธุครับสาธุเกือบเลยเมื่อกี้ถ้าถ้าจะโดนรถไปเมื่อกี้ก็
ก็กุมก็มาอะไรเด็กอยู่ในรถสองคนเออ
เออเด็กลูกอยู่ในรถด้วยครับสองคน อ่าสวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ตลาดสดแหลมแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ข้างๆก็มีร้านอาหารทะเลที่ พาเพื่อนไปทานมาเมื่อกี้นะครับ มีพายุจะเข้านิดนึง คนวิ่งตื่นตระหนกเลยเพราะว่าเพราะว่าสองวันนี้จะมีพายุนะครับเดี๋ยววันนี้จะจัดให้เพื่อนๆสักหน่อยหนึ่งนะฮะมาดูอาหารทะเลนะครับ ที่ตลาดสดแหลมแม่พิมพ์แห่งนี้นะครับ ราคาอัปเดตตอนนี้เท่าไหร่บ้างนะครับแต่อาจจะรีบนิดนึงเพราะว่า ลมมาแรงมากเลยนะครับไปไปดูกันฮะ จัดให้เลยร้านแรกจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนี่นะครับ นี่ฮะอะไรสักอย่างหนึ่ง ไป พาเพื่อนมาดูครับไป
ค่ะ
มาจากฝั่งขวา ยังไม่รู้นะรวมทำไม่รวมทำนะครับ ปูเนื้อ มันนะครับปูไข่
ปูมันปูไข่
ห้าร้อยไป
ห้าร้อย
เจ๊ไปเลยอยากกินอะไร
นี่ ต้องกุ้งแชบ๊วย
กุ้ง อืม เอาเจ๊หน่อยเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากฟังเสียงเจ๊พูดให้ฟังหน่อยราคาเท่าไหร่บ้าง
ฮะ อ่าอันนี้ทำเท่า ไม่ต้องเสียค่าทำทำให้ฟรี
ทำให้ฟรีอ๋อราคาตามนี้ ทุกอย่างราคาตามนี้ทำให้ฟรีทุกอย่างว่ามาเลยอยากกินเลย
อ๋อ
แล้วผัดผงกะหรี่อะไรอย่างนี้
ไม่ได้เราทำไม่ได้ครับ
อ๋อ
เราทำได้แค่ปิ้งย่าง
อันนี้จะแบบ ปิ้งย่างอ๋อ
ปิ้งย่างลวกอย่างเดียว
ถ้าผัดผงนี้ต้องจ้างร้านอาหารเขาทำ
อืม อ๋อปิ้งย่างลวกถ้าอยากทำอย่างอื่นก็ไปจ้างเขาทำเอาแต่แต่ถือถือของสดนี่เราไปตรงนู้น
อ๋อ โอเค อ่า
ปลาทอดปลานึ่งเราต้องไปจ้างให้ร้านเปเขาทำให้
อืม ครับไป
อืม อันนี้กุ้งแชบ๊วย
อ่า
ปลาหมึก
หมึกหอมสามร้อยสี่สิบอ่าเจ๊พูดหน่อยดิ
หมึกหอมสามร้อยสี่สิบแล้วก็จะนี่จะเป็นหมึกกล้วย
หมึกกล้วย
สามร้อยอันนี้สามร้อยใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อ่าสามร้อย
อ่า
ปลากระพงนี้ตัวละ
ปลาร้อยแปด
ร้อยไปสิบ
เป็นปลาจานเลยตัวแปดเก้าขีด
อ่า
อ่า
อืมแล้วก็นี่เลยหอยหวานยังสดๆอยู่เลยนะยังแดงๆอยู่เลย
หอยหวาน
ใช่โลร้อยหกสิบ
อ่าไปไปเลย
ใช่ อันนี้หอยแมงภู่ หกสิบบาทต่อโล
ครับ
หอยแครง
หอยแมงภู่ หอยแครงให้เจ๊พูด
ตัวใหญ่มากเลยสองสี่ศูนย์
<laughs> เผื่อคนอยากได้ยินเสียงผู้หญิง
อืม แล้วก็จะมีหอยนางรมเป็นชุดชุดใหญ่ชุดเล็ก
<laughs> อ่ะ นี่แหละเจ๊จะเอาไหม
อ่า แล้วแต่ใครชอบ
เจ๊จะเอาเอาห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้คือเอาไปกินมีเครื่องอะไรให้หมดเลยใช่ไหม
จะ
นี่ครับ
เครื่องแบบไหน
ใช่ตามชุด
แบบไหนแบบยังไงเอาช่วยดูหน่อย
อืมอืม
น้ำจิ้ม
ไปกินอืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีกระชงกระเฉดให้หมดหอมเจียว
ถ้าคนชอบ
มีร้อยหนึ่งกับห้าสิบ
นี่เขาจะเป็นหอยนางรมเป็นชุดเหมือนกัน
อืม
ชุดเล็กชุดใหญ่ร้อยกับห้าสิบ
อืม
แล้วก็มีซาชิมิอ่ะเนี่ยเขาจะทำให้แล้วแต่เราจะเลือกเลยเอาตัวไหน
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ขายยังไงคะ คะ ร้อยห้าสิบ
ตัวละ ตัวละร้อยห้าสิบ
ตัวละ
ดูครับดูฝนจะมาแล้วครับ
พร้อมทำอือหือแรงมาก พร้อมทำ
อืมซาซิมินะครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ว่ายน้ำดึบๆๆแบบนี้เลยโอ้โหลมแรงมากเลยครับเพื่อเพื่อ เอฟ ซี เลยนะเนี่ยไป
นี่ปูม้า แน่นี่มาดูนี่พี่ ปูกระดองหมึกกระดองสดๆเลยน่าจะเพิ่งขึ้นมาจากเรือ
รอบที่แล้วก็มาซื้อหมึกกระดองที่นี่แหละสดมาก
อ่านี่ สดมาก
ดูดปึ๊บดูดอะไรดูดมือตึ๊บๆเลย
<laughs> ดูมันจะ อันนี้น่าจะเพิ่งขึ้นมาจากเรือนะ
ปูม้า
อันนี้ปูม้ากลาง สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ เอามา
อันนี้ปูเนื้อนี่ไม่รู้นะ ราคาเท่าไหร่
เมื่อกี้ร้านนู้นห้าร้อยอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ติดป้ายนะครับ
อันนี้ก็หมึกกระดองเหมือนกัน
หมึกกระดองครับ ที่นี่หมึกกระดองถูกอะสดด้วย
อ่า
แล้วก็
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำโลละ
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบก็คิดว่าน่าจะประมาณ
เดี๋ยว
ประมาณเดียวกันอะคือราคานี่คือราคารวมทำให้ด้วย
ใช่
นะครับ
เห็น
แล้วก็อะไร
แล้วก็หอยนางรมเหมือนกัน
หอยนางรมมีทุกร้านนะครับห้าสิบกับร้อยหนึ่ง
ได้อันนี้ก็หมึกหอมสามร้อยห้าสิบ
อืมหมึกหอม
เล็กลงมาหน่อยก็สามร้อยยี่สิบ
ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าปลาหมึก
อ่าถ้าปลาหมึกใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะพี่เขาบอกว่าท่าปลาหมึก
อันนี้เป็นหมึกกล้วย
หมึกกล้วย
สามร้อยยี่สิบบาทต่อโลนะคะเนี่ย
สามร้อยยี่สิบบาทรวมก็ทำให้หมดเหมือนกันนะ
มีหอย รวมให้ทำ
จะเอาร้านไหน
อ่าหอยแครงสองร้อยสี่สิบ
หอยแครงเหมือนเหมือนเหมือนมันหอยวังเลยเนาะ
อ่าใช่ใหญ่มาก
ใช่ไหมโอ้ใหญ่นั่นใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยครับ <laughs> พายุมาครับเพื่อ เอฟ ซี เลยครับเนี่ยอ่ามี
อืม
ดูไม่เชื่อ ดูครับ <laughs> ดู ทำเพื่อเพื่อนๆเลยมาดูต่อครับมา มีกุ้งหอยหวานปลากระพง
มีกุ้งหอยหวานปลากระพง
มา
ราคาเหมือนเหมือนกันเลย
ปลากระพงร้อยแปดสิบ
ค่ะร้อยแปดสิบตัวใหญ่นะใหญ่มาก
แถวนี้นะครับย้ำอีกทีท่าปลาหมึกนะครับตรงนี้เรือก็จอดอยู่ข้างหลังเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยสามร้อย
ครับ
สามร้อยเหมือนกัน
ครับ
ใหญ่มาก
นี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าท่าปลาหมึกใช่ไหมพี่
ใช่
เพราะว่าตรงนั้นเป็นท่าเรือปลาหมึกเขาบอกว่าจะมาตอนเช้า
อืม
ใช่ครับพี่
อืมครับหมึกทุกอย่างก็คือหมึกอะไรบ้างอะตรงนี้ท่าปลาหมึก
หอมหมึกกระดองพวกนี้ครับพี่
หมึกหอมหมึกกระดองทั่วไป
ใช่ครับ
จะจะจะมีแค่สองตัวนี้ที่เยอะ
อันนี้หมึกกระดองใช่ไหม
อืม
ใช่ครับพี่
หมึกกระดองมาดูดิ
หมึกกระดองเนี่ยอันนี้เพิ่งขึ้นมาหรือเปล่าคะยัง
ขึ้นครับพี่
อยู่มาดูหน่อยพี่
ยังสดๆอยู่ดูใส่พริก
ดูดไหมดูดไหมดูดไหม
ไม่ไม่ดูดนี่ไงยังสดๆอยู่เลย
หนวดดูดดูดติดมือนึบเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสดไหม บอกว่าดูดไหมดูดอยู่แล้วครับ
ด้านหน้าจะเป็นหมึก
หมึกหอม
อันนี้โลเท่าไหร่พี่เมื่อกี้
อันไหนสี่ร้อยห้าสิบครับ
เฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบหยิบมาดูหน่อยพี่มา อ๋อดูสี่ร้อยห้าสิบครับโอ้ถูกสุดแล้วร้านนี้นั่นไงเบลเลอร์เลย โอ้สี่ร้อยห้าสิบเอง โอ้โห ราคาพอๆกับจันทบุรีเลยนะ
อืม
ราคานี้นะครับ
ใกล้ๆกันพี่
อ่ะเพื่อความสะใจพาไปดูเรือนิดนึงไปแม่ปะ
อืม
ดูเรือนิดนึงเขาเขาว่าจะเรามาโกหกว่าที่นี่นะครับ ใช่ท่าปลาหมึกจริงหรือเปล่านะครับดูเรือเอาครับ เพื่อนๆดูฝนนะครับ ดูน้ำทะเล ดูครับเกาะเมื่อกี้ที่ทานข้าวนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ฝนลงเรียบร้อยแล้วนะครับอืม ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับนี่ฮะเรือ ที่ หาดแหลมแม่พิมพ์ครับ
ใช่
เออ
โอ้ลมแรงมากเลย
แต่ก็ไม่เหนียวตัวนะไม่รู้สึกว่าอึดอัด มาเพื่อนเพื่อนๆเลยครับ
เอาชุดเล็กนี่ชุดหนึ่งค่ะ
หอยนางรมจัดไปชุดหนึ่งครับได้มาแล้ว
ค่ะ
อุดหนุนร้านพี่เขาหน่อยนะครับ
อืม
เอาไปกินที่หน้ารีสอร์ท
อ่าค่ะไม่อะค่ะ
อืม
โอ้มีแต่แบงค์พันนะพี่
<laughs> ซื้ออะไรเพิ่มอีก
ยำไข่แมงดาด้วยค่ะ อ่าตัวนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ตัวนี้
รวมทำด้วยเท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบรวมทำนะครับ
โอเคค่ะ
ไป จัดเลยสองอย่างนะครับ แต่ละร้านก็คล้ายๆกันครับ ไม่หนีกันมากสินค้า
อืม
มีปลาหมึกเนี่ยครับ ท่าปลาหมึกนะครับ ไป ราคาพอๆกันนี่ก็มี
อ่า
สับไปแล้วเมื่อกี้
ได้
กุ้งแม่น้ำสามร้อยห้าสิบ
กุ้งแม่น้ำสามร้อยห้าสิบ
อืมครับ
โลละ
ปูเนื้อ สี่ร้อยเหลือสองตัว <laughs> ไป ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกลับมาเอา ไม่มีคลิปไหนที่ทุ่มเทให้เพื่อนๆขนาดนี้เลย <laughs> ฝนตกก็ยังมาถ่ายนะครับมาได้มาเที่ยวแล้วครับ โอ้ พอๆกันครับไป คนมาซื้อของเยอะแยะครับกลับไปกินที่พักเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับวันนี้
อืม
พอๆกัน ราคาก็ตามนี้เลย เท่ากันนะครับไป
ตัวละสองร้อยห้าสิบ
เอาอะไรเจ๊ เอาหอยแครงหน่อยไหมอ่า
อันนี้หอยแครง หอยแครงก็มีนี่หอยแครงไทยโลสองร้อยหกสิบ
อ่า ครับ
ค่าทำโลละยี่สิบบาทนะ
อ๋อนี่อันนี้ร้านนี้บวกค่าทำนะจ๊ะ
มีค่าทำยี่สิบบาท
อ๋อโอเค
นี่ แล้วก็จะมีสองร้อย
สองร้อยหกสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยนะครับ
สองร้อยสี่สองแล้วแต่ไซส์ตามไซส์เลยนี่
อืมครับ ไปโอ้ลมแรงแล้วครับสงสัยจะ
โอ้โห สุด
ต้อง bye bye แล้วครับ <laughs>
ๆนี่
ไปครับไปดูพอๆกันหมดแล้วต้นไม้หักครับพี่น้อง
คนเจ็บไหม
หักได้ไง
ลมมันแรงไง
โอ้ยโดนอะไรใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เดินไปดูดิ
โอ้ยดีนะรถเราไม่จอดตรงนั้นแม่เอ๋ย ถ้ารถเราจอดตรงนั้นก็เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยเนี่ยรถผมจอดตรงนี้ครับเนี่ย
สวยเลย
นี่ฮะ ต้นไม้หักครับ โอ้ย เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม อือหือ โอ้ย ดีครับไม่โดนอะไร
โอ้
ครับไม่มีรถอะไรนะครับ ใต้ต้นไม้โอ้ต้นไม้ครับต้นเบลอเลยไป โอ้ โอ้ตายรถเราจอดนี่โอ้
มันแรงมากเลย
ขอบคุณครับหลวงพ่อ <laughs> ระวังนะครับจอดรถใต้ต้นไม้ระวังนะครับเนี่ยฮะไป
ไม่เห็น
โอ้กลับไปเอาอาหารก่อนครับตอนนั้นที่สั่งไว้ เกือบพี่ ถ้ารถผมจอดตรงนี้
เสร็จเลย
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ดีนะเลื่อน
เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาได้ปีเดียว <laughs> ฮะ เออนิดเดียวดิดูดิ โอ้ย โอ้สาธุครับสาธุสาธุไปครับไม่ทันเวลาแล้ว ฝนตกหนัก ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวไปเอาอาหารกับพี่เขาก่อน แล้วก็เดี๋ยว กลับที่พักแล้วครับมาลุ้นกันดูว่าคลิปหน้า จะพักที่ไหนอ่า ไป โอ้ย
มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำ
เกือบเลยเมื่อกี้ถ้าถ้าจะโดนรถไปเมื่อกี้ก็ กุมขมับป้าบเลยเนาะ
แล้วกุมก็มาอะไรเด็กอยู่ในรถสองคนเออ
เออเด็กลูกอยู่ในรถด้วยครับสองคน เออก็
ชิวเฉียดไปเลยอ่ะ
เวลาเกิด ฝนตกหนักๆนี้ก็อย่าไปจอดใต้ต้นไม้นะครับเพื่อนๆที่เหลือก็ไม่มีอะไรละต้นไม้เล็กๆจอดได้ครับต้นใหญ่อย่าจอด
อ่า
เดี๋ยวขอ ไปรับอาหารจากพี่เขาก่อนนะครับเนี่ยข้างหน้านะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็ขึ้นรถกลับที่พักเลยนะครับก็รอดูว่าคลิปหน้าจะไปพักที่ไหนถูกใจเพื่อนๆไหม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อน ขอเช็คบิลกลับก่อนนะครับไม่ไหวละเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เปียกหมดเลย ขอบคุณค่ะ ไปเสร็จละ
มาเลย
อืม